Se está dejando la piel para cantar al unísono. El balón ya se ha puesto a rodar. ¡Salta para rematar! ¡Gol! Cuelga el arriba y
Siempre un poquito más rápido y firme en las zonas clave y destaca.
Se eleva. ¡Gol! ¡Gol!
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Foot on Ball วันนี้จะมารีวิวธีราทร บุญมาทัน First half of the season โอเค เข้าสู่โหมดปกติธีราทร บุญมาทัน เราไปดูว่าผมอัพยังไงนะเอาอัพ auto เลยครับ จริงๆถ้าใครต้องการอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวไปดูเพจนู้นเพจนี้แหละ เดี๋ยวเขาคงจะบอกอะแต่ผมไม่บอกหรอกเพราะว่าผมอัพ auto อย่างเดียวเลย <laughs> อันนี้คือผมนะ ทุกคนถ้าต้องการว่าอัพนู่นโมเครื่องในอะไรยังไงก็ เดี๋ยวไปดูช่องอื่นแล้วนะ <laughs> ทุกคน โอเคก็มาดูนะก็นั่นแหละ card type มันก็เป็น first half of season เป็นน่าจะเป็น show time แหละเนาะมาดูสไตล์ attacking fullback มี AI playing style 3 ตัว ก็จะมี initiative run early cross แล้วก็ long ranger เนาะแล้วก็มีก็เรียกอะไรตำแหน่ง แบ็กซ้ายปีกต่ำแล้วก็กองกลางกองหลังได้นิดหน่อย แต่ก็อย่าเล่นเลย <laughs> กองหลัง เอาเป็นแบ็กซ้ายดีแหละ นี่กลางรับ กลางรับไม่เคยเอาไปเล่นอ่ะ ไม่น่าจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่กองหลังเลยแปซี่เลย ก็นะ มาดู overall กัน overall ก็ 98 attacking 80 ball control 78 dribbling 80 tight possession 79 low pass 82 lofted pass 89 finish กากๆไป <laughs> ก็มี set piece 83 ปั่น 82 เนาะ defense ก็ 78 tackling 79 aggression 82 defensive 80 นะ แล้วก็มาดู speed 91 acceleration 90 kick power 92 jump 75 ร่างกาย 74 balance 90 stamina 92 ใช้เท้าที่ไม่ถนัดไม่บ่อย ความแม่นยำกลางๆ ฟอร์มสม่ำเสมอ ไม่เจ็บง่ายๆ ก็ boost ก็มาใน boost ส้ม บวก 3 ตัน100หรือ101วะเนี่ยตัวนี้ ตัน100ละมั้งเฮ้ย นี่ 98บวก3ก็101สิ เนาะรอเพื่อนมา ครบๆก็น่าจะเต็มแหละ มา boost ฟ้าก็ใส่ physical ไปก่อนนะ boost ไม่มีละ ก็ skill จะมี Rising Shot Long Range Shooting One Touch Pass Two Passing Pinpoint Crossing พระเอกของเรา Edge Crossing Outside Curler Man Marking Blocker กัปตันซี่ เติม skill Sole Control Fighting Spirit อย่างแรกเลยที่ต้องพูดถึงก็คือการส่งบอลของธีราทรบุญมาทันเนาะ มันก็โผล่เปิดบอลได้แม่นยำอยู่แล้วอะถ้ามีพื้นที่ยิ่งมี edge crossing เลยก็นั่นแหละ ตรงเปิดดีๆ ตรงเข้าหัวแน่ๆ บอกเลย นี่ดูอย่างเงี้ยเปิดเนี่ย ย้อยๆไป คือแบบเป็นตัวที่เปิดบอลดีอยู่แล้วอะอุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยดูดิเนี่ยถ้าโค้งไปอย่างนี้นะสวยแหละให้ดูจังหวะนี้ เนี่ยมาโล่งๆอย่างนี้ปล่อยโล่งๆก็โดนโขกดิเปิดให้โขก นั่นแหละสไตล์ก็ประมาณนี้แหละ ธีราทรไม่มีอะไรมากหรอก เล่นริมเส้นมันมีความไวมีความคล่องอยู่แล้ว ก็จะเปิดไปดูยกข้ามสบาย เล่นเอามาเล่นแบ็กซ้ายแบบ ตัวหลักได้นะผมว่าแต่ ผมคิดว่ามัน ตัวเล็กไปแล้วก็ความแข็งแรงอะไรเงี้ยมันยังสู้ไม่ได้ กับตัวยุโรปอะ แต่ด้วยความชอบอะไรอะผมก็เลยต้องจัดมาจริงๆนะทุกคน แล้วก็สไตล์การเล่นมันก็นั่นแหละ attacking fullback เล่นรุกสลับกับรับ มันสมดุลอยู่แล้วอะ ถ้าได้บอลนะเนี่ยรอนก็ค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเห็นเพื่อนแล้วค่อยส่งค่อยๆบุกไปทำเกมเนี่ยแล้วดูมันก็จะวิ่งสอดขึ้นมาริมเส้นแล้วก็หาจังหวะเปิดถ้าหาไม่ได้ก็โดนแยกอย่างเมื่อกี้ เนี่ยอย่างเงี้ยก็เปิดได้เพราะว่าตัวมันส่งดีนะเพราะมันมี one touch pass เนาะ มี one touch pass ไป เดี๋ยวรอเพื่อนมาแล้วเติมมาเร็วนะดูดิ แล้วก็เปิดซ้ายเข้าไป ลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยถ้ามีโอกาสแทงหลุดก็แทงให้เพื่อนหลุดเลยนี่ก็เนมามีจังหวะแล้วก็ได้ปั่น ง่ายๆเล่นเนี่ยโอ้โหแทงดีแล้วเป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากนะตัวเนี้ยของธีราทร ดูดิ จังหวะจ่ายแทงหลุดเพื่อนมีช่อง กันเล่นกันง่ายเลย โอเคถ้าแบบชอบอะแบ็กซ้ายตัวนี้ก็ถือว่าเหมาะนะ ผมคิดว่าสำหรับ100ตัว มันก็คุ้มอยู่ที่จะแลก เพราะว่า น่าจะมีในแค่ภูมิภาคเราปะ ที่เลือกไทยอะ ภูมิภาคไทย เรียงมายิงก็ได้นะแต่ไม่เข้าหรอก นั่นแหละทุกคน แล้วมาดูเกมรับก็ ผมว่ายังให้ผมให้คะแนนน้อยอ่ะ10เต็ม ผมให้ 6อ่ะ เพราะว่ามันตัวเล็กอ่ะ ถ้าแบบมีตัวเร็วๆมามันก็วิ่งไม่ค่อยทันละ ใครสนใจก็ไปเปิดเล่นดูนะครับ